เบื้องหลังนี้ครับผม สายเบ็ดตึงนะครับ บ่แน่ใจว่ามีโตหรือบ่มีโตนะครับ โอ้นี่ โอ้โห อะไร สวัสดีครับ บ่าวยำอีสานซิตี้ครับผม สวัสดีกันตอนค่ำๆนะครับ มื้อนี้บ่าวยำก็เลิกงานมาค่ำนะครับ ก็เลยไปขุดขี้ไก่เดือนนะครับผม มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดสายยาวเบ็ดโฟมนะครับผม ยามมื้อแลงนะครับ เพราะบ่าวยำมีเวลานะครับผม เลิกงานมาก็เลยมัน มื้อนี้ก็เลยออกมาใส่นะครับ เป็นเบ็ดโฟมเหมือนเก่านะครับผม เบ็ดโฟมเบ็ดสายยาว เมื่อกี้ก็เอาผักตบชวานะครับผม จะเอาไปให้หมูนะครับ เอาไปให้หมูป่าอยู่บ้านนะครับ ไป ใส่เบ็ดนำกันครับผม บ่าวยำไปใส่ไว้ก็รอลุ้นมื้อเช้าทีเดียวนะครับ มัน พอได้กินมาเนาะ หมายนี้กับหมายเก่านะครับผม ซ้ำหมายเดิม ป่าผักตบชวานะครับ ประมาณ 30 หลังนะครับ 30 หลัง อู้ เสียงฟ้าฮ้องก็ โอเคครับผม จั่งพ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มายามเบ็ดนำกันนะครับผม ลุ้นนำกันครับ เบ็ดสายยาวนะครับผม อ๋อ อย่ามาหลายหลังแล้วครับผม มันถืกอยู่ มันถืกจากหลังอยู่ โอ้ย มาหลังนี้ครับผม สายเบ็ดตึงนะครับ บ่แน่ใจว่ามีโตหรือบ่มีโตนะครับ โอ้ พอแล้วครับ พอแล้ว ปลาไหลนะครับ <laughs> เอาตัวแรกแหกหมานครับผม เช้านี้ครับ ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ไซส์สวยๆ ครับผม ไปต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ฟังพุ่นครับ เมืองหลังนี้ครับผม โฟมโดนลากเข้าไปใต้ไม้นะครับ เข้าไปใต้ขอนไม้ เบิ่งกันครับผม จะมีตัวหรือไม่มีตัวนะครับ ปลายังลากเข้าไป โฟมโดนลากนะครับผม โอ้นี่ โอ้โห ปลาไหล ปลาไหลน้อยครับ เห็นแล้ว ของอีก แต้มสองครับผม แต้มสอง แต้มสอง ปลาไหลเหมือนเก่าเหมือนเคย โอ้ มื้อนี้ก็ได้สองตัว ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ สองตัวนะครับ โอ้ ผัดเผ็ดนะครับผม <laughs> สุดยอด ปลาไหลนะครับ ปลาไหลหรือเอี่ยน บางคนก็เอิ้นเอี่ยนนะครับ แล้วแต่จังหวัด แล้วแต่หม่องนะครับผม เอิ้นบ่คือกันครับ ครับ สรุปผลเช้านี้นะครับ ก็ได้ปลาไหลมาสองตัวนะครับผม ก็บ่หมานปานใดนะครับ ก็มื้อหมานมื้อบ่นะครับผม ครับ กู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับ หมายนี้ก็พอได้กินนะครับผม ก็มารอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับผม รอบก่อนนี่ก็ได้ปลาดุกสี่ห้าตัวกับปลาไหลตัวหนึ่งนะครับ รอบสองก็ได้สองตัว พอได้อ่อมนะครับ เช้านี้ก็พอได้อ่อม พอได้กับข้าวเช้า ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับผม บ่าวแยมก็ไปเฮ็ดงานอยู่บึงพลาญชัยนะครับ กลางบึงพลาญชัย ถ้าผู้ใดไปเที่ยวบึงพลาญชัยก็ย่างเข้าไปหาได้นะครับผม อยู่กลางบึงนะครับผม กำลังปรับไอ้หม่องออกกำลังกายนะครับ พวกฟุตบาทที่เก่าๆเพิ่นก็รื้อออกนะครับผม ก็วางตัวหนอนอย่างใหม่นะครับผม ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวบึงพลาญชัยก็แวะเข้าไปหาได้นะครับผม กลางบึงพลาญชัยนะครับ อยู่หน้าพระใหญ่นะครับผม ครับ คลิปนี้บ่าวแยมก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อยก่อนนะครับผม บ่าวแยมก็ไปเฮ็ดงานพร้อมกับมีเวลากับมาใส่เบ็ดให้พี่น้องบ้างนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ แต่บ่าวแยมก็สิเอาผักตบชวานะครับผม ขึ้นรถแล้วก็เอาไปให้หมูนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ